จุดไปเลยครับผมไหนดูดิมันจะเป็นยังไงรู้สึกได้ถึงความแหลกนะครับตัวเราแบบกระเด็นไปเรื่อยๆเลยอะกระเด็นออกมาแบบนี้เลยฮะ เอาลงกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปขึ้นเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่น mod นี้กันนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่า mod ยี่สิบห้า tnt นะครับผมอ่ะดูจากรีวิวแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ หมื่นหกพัน คนเลยเหรอเยอะจัดนะครับผมแสดงว่ามันต้องสุดยอดแน่เลยฮะอย่างแรกที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าป้ายโฆษณาเนี่ยครับผมเอาเป็นว่าช่างมันก่อนเลยฮะเรามาดูข้างนอกดีกว่านะครับผมซึ่งแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบไอ้จุดแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นบ้านของเรานะครับผมแล้วก็มีเป็นแบบบล็อก tnt ใหญ่ๆด้วยเหรอเฮ้ยคืออะไรอ่ะไหนลองดูข้างในสิมีอะไรหรือเปล่านะครับอ่าเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผมแต่แบบเป็นรูปร่าง tnt เฉยๆนะฮะอย่างแรกเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันมี tnt อะไรบ้างครับผมอยู่ไหนอ่ะอ๋อเนี่ยโอ้โหเยอะจัดคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไล่มาจากด้านบนแล้วกันเนาะเฮ้ยแต่ผมชอบนะ ยู ไอ ของ tnt อ่ะค่อนข้างสวยเลยคุณผู้ชมดูดิมันจะเป็นแบบพอดีกับช่องตรงนี้เลยนะครับอ่าสำหรับอย่างแรกก็จะเป็น Creeper tnt นั่นเองครับผมไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับนี่หน้าตาก็จะเป็นอ่า Creeper แบบนี้เลยจากวันนี้ก็จุดไปดีครับ let's go ไหนดูซิมันจะโหดแค่ไหนนะครับระเบิดไปก็จะเป็น Creeper มาสี่ตัวนะครับผมแล้วก็สามารถจุดเพิ่มได้อีกฮะนี่ก็จะเป็นการระเบิด Creeper นั่นเองครับผมเอาล่ะจากวันนี้มันสามารถแบบว่าสอดไส้ได้หรือเปล่านะครับสมมติว่าผมวางไว้สักสี่อันแล้วกันโอเคเดี๋ยวนี้ผมสอดไส้ครีมฮะระเบิดเข้าไปดิครับอ้าวกลายเป็น creeper เนี่ยจมอยู่ใต้ดินแทนนะครับเสียงซูซ่าเลยแล้วถ้าเราวางขึ้นมาได้ปะเฮ้ยมันวางต่อไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมวางได้เป็นแบบบล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็ระเบิดไปดิครับอ่านี่ก็จะเป็นแบบโผล่มาแบบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าวางไว้ใต้ดินเนี่ยมันก็จะแบบไปโผล่ใต้ดินนะครับผมแล้วก็ตายฮะเอาล่ะอย่างต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า potion นั่นเองครับผมหรือแบบน้ำยานะฮะไหนดูซิอ่าเป็นน้องหมูแล้วกันนะครับน้องหมูขอลอง potion หน่อยเอ้าน้องหมูเดินหนีเลยไหนดูดิอ่าเจ้านี้เราโดนเป็นแบบน่าจะเป็น slow falling นะครับเนี่ยเดี๋ยวลองใช้กับแบบพวก creeper ดีกว่าไหนๆมันก็อยู่เยอะแล้วฮะไหนดูดิว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับระเบิดเข้าไปดิครับชาจุดให้หมดครับผมบึ้มไปดิเอ้ยนะแล้วก็โดนไปด้วยเนี่ยอันนี้เราโดนแบบว่าล่องหนเนี่ยผมซึ่ง creeper ก็โดนไปด้วยปะหาไม่เจอเลยฮะเอาใหม่เอาใหม่อยากรู้ว่าแบบมันจะมีโอกาสได้อะไรบ้างอะฮะเราจะจุดมันไปให้หมดเลยครับผมเอาล่ะจากวันนี้ระเบิดมาแล้วนะครับซึ่งมันก็จะมีแบบทางเอฟเฟกต์ดีครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ทำร้ายเราด้วยนะครับอย่างเช่นใน slow เนี่ยที่มันเพิ่มมานะครับผมอืดจัดเลยจากวันนี้เดี๋ยวเป็นอย่างต่อไปเลยแล้วกันฮะนั่นคือ sticky tnt นั่นเองครับผมนี่ก็จะเป็นหนาสีเขียวแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันจะแบบเป็นยังไงนะครับผมเราก็ต้องมาลองจุดกันดูดิครับเอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเวลาเราจุดเนี่ยมันก็จะดูดเข้ามาด้วยนะครับแบบดูด tnt ด้วยกันเลยอ่ะเฮ้ยเอาใหม่นะอ่ะสมมติผมวางสามอันอย่างงี้ใช่ปะจุดตรงกลางนะครับข้างๆเนี่ยมันก็จะโดนดูดเข้ามานะครับผมแล้วก็ระเบิดแบบนี้ครับอ่าเฮ้ยค่อนข้างเฟี้ยวเลยเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราเอาหมูมาแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็วางไว้อ่ะรอบๆนะครับอ่ะเจ้าวันนี้เนี่ยอยากรู้แบบมันจะดูดเข้ามาตรงกลางหรือเปล่านะครับวางไว้แล้วก็จุดไปดิครับเออว่ะคุณผู้ชมดูดิมันดูดแบบทั้งบล็อกทั้งหมูเนี่ยครับผมเข้ามาหมดเลยอ่ะเฮ้ยสุดยอดว่ะก็คือเวลาเราเจอฝูงซอมบี้เนี่ยเราก็สามารถระเบิดทีเดียวได้เลยนะครับเอาล่ะเจ้าวันนี้เสกฮัสมาเนี่ยครับผมเอาแบบเยอะๆเลยฮะอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็อยากระเบิดทีเดียวใช่ไหมวางอันนี้เข้าไปดิครับนี่มันก็จะดูดเข้ามาแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ระเบิดไปครับโอ้โหโคตรแจ่มครับผมระเบิดนี้เนี่ยถือว่ามีประโยชน์จัดๆเลยฮะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่า instant tnt นะครับซึ่งผมว่ามันน่าจะโหดแน่เลยว่ะนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองแบบตรงสิ่งก่อสร้างบ้างดีกว่านี่แบบนี้ใช่ไหมวางไว้ตรงนี้เลยฮะเอาล่ะ instant tnt เหรอฮะจุดไปดิเฮ้ยเดี๋ยวนะจุดปุ๊บระเบิดปั๊บเลยอะมาลิที่บอกว่าเร็วมากนะครับปกติเนี่ยมันจะมี delay ใช่ปะอันนี้คือแบบวางปุ๊บจุดระเบิดเลยฮะโอ้โห สำหรับคนที่แบบไม่ชอบการรอคอยฮะรีบไงรีบอยากระเบิดครับผมวางแล้วก็ระเบิดได้แบบนี้เลยค่อนข้างแรงด้วยนะครับอ่าเราโดนระเบิดซะหน่อยไหมระเบิดไปดิครับนี่ทีเดียวตายเลยครับผมสำหรับอย่างต่อไปอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าระเบิด Wither นะครับสีดำมาเชียวเอาล่ะ Wither ลองตรงไหนดีวะสมมติว่าผมวางฮาร์ดตรงนี้แล้วกันกับระเบิด Wither นะครับจุดไปดิครับผมไหนดูดิมันจะเป็นยังไงระเบิดไปนะครับอ่าเฮ้ยหลุมค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าไม่มีเหรอผมคิดว่าแบบมันจะมีทิ้งเอฟเฟกต์อะ Wither นะครับแต่เหมือนจะไม่มีว่ะก็ระเบิดไปดิครับเฮ้ยช้านี่มีแค่แบบระเบิดแรงนะครับแต่ว่าแรงจริงคุณผู้ชมดูดิหลุมแบบโอ้โหโคตรใหญ่อะไหนลองวางแบบเยอะๆดูดิจัดไปฮะ อันนี้เยอะจริงคุณผู้ชมวางรัวๆฮะแล้วก็จุดไปให้หมดครับผมไหนดูดิมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมจากวันนี้กำลังระเบิดเลยครับโอ้โห หลุมใหญ่จัดสุดยอดเลยนะอย่างต่อไปจะเป็นแบบว่า tnt ต้นไม้นะครับเฮ้ยรูปมันค่อนข้างสวยเลยอะชวนให้ปลูกต้นไม้เลยฮะไหนลองดูดิสักอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็จุดไปเลยมันก็จะปลูกต้นไม้เลยใช่ปะตุ้มนี่ไงกลายเป็นไม้โอ๊กนะครับแล้วถ้าผมวางรัวๆแบบนี้ล่ะจะได้หรือเปล่าจุดสักอันหนึ่งนะครับไหนดูดิระเบิดไปครับผมนี่มันก็จะแบบจุดอันอื่นต่อด้วยนะครับแล้วก็กลายเป็นป่าเลยปะเนี่ยโอ้โหสุดยอดว่ะแล้วถ้าผมอยากปลูกป่าใต้นี้แหละฮะมันจะพอเป็นไปได้หรือเปล่าก็ต้องลองดูนะครับนี่จุดไปฟื้อประมาณนี้ครับผมระเบิดไปนะครับนี่จากแม่น้ำเนี่ยเมื่อกลายเป็นแบบหืมป่าใต้น้ำอะคุณผู้ชมดูดิเฮ้ยสุดยอดเลยว่ะแล้วถ้าเป็นแบบว่าด้านบนต้นไม้ล่ะครับนี่สมมติผมอยากปลูกแบบนี้นะไม่รู้มันจะเป็นยังไงครับผมลองจุดก่อนแล้วก็ระเบิดไปเลยครับเอ้ามันไม่ถึงกันอะมานึงจุดๆไปก่อนโอเคประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะปลูกป่าต่อมานะครับผมกลายเป็นต้นไม้ใหญ่เลยอ่านี่วางไว้บนนี้ใช่ไหมอยากจะปลูกต้นไม้นะครับจุดไปเลยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านี่จากแบบหอคอยนี้เนี่ยมันก็จะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยครับผมโอ้โหต้นไม้ลอยอยู่บนอากาศด้วยนะอย่างต่อไปนะครับอย่างต่อไปเนี่ยผมมันก็จะเป็นแบบว่าระเบิดฟองน้ำนั่นเองครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาลองตรงนี้เลยดีกว่านะครับฟองน้ำอย่างนั้นเหรอฮะมันจะดูดน้ำได้เยอะหรือเปล่าระเบิดไปดีครับเฮ้ยหายหวบเลยเนี่ยเดี๋ยวลองเป็นแบบอ่าประมาณตรงนี้ดูแล้วกันวางไปเยอะๆนะครับมันก็น่าจะหายไปเลยหรือเปล่าคุณผู้ชมต้องลองมาเจ้านี่จุดไปครับผมระเบิดฟองน้ำของเรานี่โอ้โหหายเหือดเลยฮะนี่เป็นไงแทบจะแห้งไปเลยเนี่ยผมตรงนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะแล้วก็อย่างต่อไปครับผมระเบิดไฟนั่นเองซึ่งเราก็ต้องระเบิดตรงต้นไม้ดีครับเราจะได้รู้ว่าแบบมันโหดจริงหรือเปล่าเนี่ยครับผมอ่ะวางไปเยอะๆเลยระเบิดไฟนะครับเอาล่ะไหนดูดิเป็นยังไงครับผมระเบิดไปเอ้ยได้ทำไมไม่เห็นมีไฟติดเลยวะอ๋อนี่มันต้องระเบิดอย่างนี้นะครับโอ้โหเป็นหลุมใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่าจริงเนี่ยแค่ลูกเดียวก็เอาอยู่แล้วครับระเบิดไปตรงนี้ครับผมได้หรือเปล่าระเบิดไปดิครับอ้าวเดี๋ยวๆตกลงมันแรงหรือไม่แรงวะงั้นก็ลองสักประมาณนี้ละกันครับผมอ่ะหลายๆลูกเลยนะแล้วก็ระเบิดพร้อมกันเข้าไปอ๋อคือแบบมันระเบิดตัวเองตายเมื่อกี้คือ tnt พวกนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันจะคล้ายๆแบบว่าเป็นม็อบนะครับซึ่งมันก็โดนระเบิดตายได้เหมือนกันนะครับไอ tnt เนี่ยแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองครับผมอ่ะนิวเคลียร์ใช่ไหมงั้นเรามาระเบิดตรงนี้เลยดีกว่าเอาล่ะเอาแค่ลูกเดียวเลยนะครับสาม สอง หนึ่งจุดไปดิครับผมไหนดูที่มันจะแรงแค่ไหนครับระเบิดไปเลยเรียบร้อยนะครับระเบิดไปแล้วผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวนะเหมือนมันจะมีระเบิดต่อไปอีกนะครับเนี่ยไอศูนย์วิจัยของเราเนี่ยพังไปหมดเลยฮะโคตรแรงครับผมเฮ้ยยังระเบิดไม่หมดอีกเหรออ๋อคือข้างในนี้มันมีด้วยใช่ไหมกลายเป็นแบบว่าเละเลยอะสมมติว่าเราจะระเบิดตรงนี้แล้วกันครับผมมันจะแรงแค่ไหนฮะวางไว้ด้านบนเลยระเบิดนิวเคลียร์ของเรานะครับโอ้โหคุณผู้ชมแรงจริงอะไรจริงว่ะแล้วก็แบบเป็นไฟไหม้ด้วยนะครับคือแบบความกว้างในการระเบิดเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับดูดิโอ้โหไปไกลถึงนู่นเลยสุดยอดจริงอะไรจริงฮะอย่างต่อไป ระเบิดแร่นะครับผมนี่ก็จะเป็นรูปอ่ะแร่เพชรเลยนะครับไหนดูซิถ้าระเบิดไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวคืออะไรอ่ะเหมือนแบบเป็นการระเบิดทำลายเนี่ยเป็นวงสี่เหลี่ยมนะครับผมแสดงว่าถ้าดูจากชื่อเนี่ยถ้ามันเจอแร่มันก็จะเหมือนแบบเหลือแร่ไว้ปะน่าจะใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองจุดก่อนฟื้อประมาณนี้ครับผมระเบิดลงไปเลยไหนดูซิถ้าเองเจอแร่จะเป็นยังไงฮะแต่ยังไม่เจอเลยครับผมเจอวันนี้ก็วางเยอะๆไปเลยดิครับน่าเจออยู่นะแบบเนี้ยแล้วก็จุดไปเลยครับผมเอาล่ะนี่ระเบิดไปนะครับโอ้โหผู้ชมทำไมมันโล่งจังวะไม่มีแร่เลยจริงเหรออ่าสมมติแบบผมวางแร่เองก็ได้สมมติว่าเราเจอแร่เพชรนะครับผมไหนดูซิมันจะเป็นยังไงฮะระเบิดแร่เพชรไปเลยหรือเปล่าอ๋อนี่ไงมันจะเหลือแบบไอ้ตรงแร่ไปจริงด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปนะครับ Miner tnt นั่นเองคุณผู้ชมนี่จะเป็นแบบว่ารูป pickaxe เลยนะครับไหนดูซิมันจะช่วยเราขุดหรือเปล่าระเบิดไปดิครับอ่านี่มันจะขุดเป็นแบบโอ้โหเป็นหลุมลงไปเลยนะครับซึ่งจากที่ขุดไปแล้วเนี่ยโอ้โหเห็นได้ชัดเลยฮะโลกนี้มันไม่มีเหมืองเลยนี่หว่าคุณผู้ชมโล่งจัดอะเอาใหม่จุดไปแบบนี้เลยฮะไหนดูดิโล่งจริงหรือเปล่านะครับโอ้โหนี่ไงมาถึงข้างล่างนี้เลยนะครับซึ่งน่าจะเป็นแบบจุดที่สุดหรอปะน่าจะใช่นะครับผมนี่ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วสรุปก็คือโลกนี้ไม่มีแร่ฮะแล้วก็อย่างต่อไปฮะมันก็จะเป็นแบบว่า lucky block นะครับผมนี่ไหนดูซิมันจะเสี่ยงทายอะไรออกมาฮะมีอะไรหรือเปล่าระเบิดไปเฮ้ยได้อ๋อเหมือนเป็นแบบการสุ่ม tnt ใช่ปะน่าจะใช่นะอันนี้ประมาณห้าอันนะครับแล้วก็จุดไปเอาล่ะไหนดูซิอ่านี่ไงมันจะสุ่มจริงๆด้วยนะครับผมเป็นแบบแต่ละ tnt อะไรเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวมีอันที่แบบเรายังไม่ได้ลองด้วยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาต่อกันเลยดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นไอซ์ tnt นะครับหรือแบบน้ำแข็งนั่นเองครับผมเมื่อกี้ก็เหมือนเจอไปแล้วนะครับนี่เปลี่ยนรอบๆให้กลายเป็นน้ำแข็งใช่ไหมจุดตรงกลางไปดิครับมันจะเปลี่ยนไอ้ที่นี่เนี่ยเป็นน้ำแข็งได้หรือเปล่านะครับเฮ้ยผู้ชมดูดิพื้นเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะครับอยากลองให้เยอะว่ะมันจะเป็นแบบเปลี่ยน biome ได้เลยหรือเปล่านะครับเอาล่ะน้ำแข็งประมาณนี้น่าจะพอนะระเบิดไปดิครับระเบิดไปโอ้โหผู้ชมดูดิรอบๆนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำแข็งไปเลยเนี่ยผมกำเนิดเป็น biome ใหม่ฮะโอ้โหเอาไว้แบบวิ่งลื่นๆได้เลยอ่ะดูดิสุดยอดฮะระเบิดน้ำแข็งก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็อย่างต่อไปครับผมระเบิดบ้านนั่นเองครับนี่เป็นรูปบ้านเลยนะอ่าถ้าเป็นบ้านเนี่ยอยู่บนนี้แล้วกันไหนดูซิมันจะเป็นบ้านที่แบบสวยหรือเปล่านะครับผมระเบิดไปเลยโอ้โหอันนี้มันบ้านแบบ villager เลยนี่หว่าบ้านโง่ๆเลยฮะโอ้โหศาสตร์คาดหวังนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปอันนี้จะเป็นแบบ floating tnt เหรอคืออะไรอะ tnt ลอยได้เหรอครับโอ้โหนี่ไงไม่ทันขาดคำนะครับผมลอยแล้วก็ระเบิดแบบนี้นั่นเองแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่า tnt สายฟ้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านี่วางให้เยอะเลยครับไหนดูดิมันจะฟ้าผ่าทีเดียวเลยหรือเปล่านะฮะไอพวกคันพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องตายดิครับโอ้โหดูดิระเบิดโคตรแรงครับผมแรงจัดอะเอาล่ะ creeper นะครับเจอพลังสายฟ้าเข้าไปมันก็น่าจะกลายเป็นแบบว่าชา creeper นะครับผมใช่ไหมระเบิดไปเลยครับนี่ไงอ้าวเฮ้ยตายเลยคุณผู้ชมคือมันแรงเกินไปอะ creeper ตายเลยนะครับแล้วก็อย่างต่อไปครับผม compress tnt อย่างนั้นเหรอเหมือนมันจะเป็นแบบน่าจะมี tnt เล็กๆออกมานะครับดูจากรูปเนี่ยเพราะฉะนั้นก็วางไว้ประมาณนี้แล้วกันนี่เป็นแถวมาเลยครับผมเอาล่ะไหนดูซิมันจะเป็นยังไงระเบิดมาไปดิครับแล้วก็จริงด้วยคุณผู้ชมดูดิมันจะเป็นแบบ tnt เล็กๆเนี่ยออกมาเพิ่มนะครับแล้วก็โอ้โหเยอะจัดเลยทีนี้เละฮะภูเขานี้เละแล้วครับผมแรงจัดแรงจัดโอ้โหเมื่อกี้คือแบบแหลกเลยนะถ้าผมวางกระจกอยู่ด้านบนล่ะมันก็จะเป็นแบบ tnt ที่มันเด้งลงมาปะแบบเยอะๆอะต้องลองฮะน่าจะสนุกนะเนี่ยเอาล่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดไปเลยระเบิด tnt นะครับผมโอ้โหเยอะจัดอะดูดิโอ้โห เสาน่าจะพังนะหรือไม่พังวะโอ้โหคุณผู้ชมดูด้านล่างดิเรียบเลยฮะแรงจริงอะไรจริงนะเนี่ยโอ้โหแหลกเลยปะนึงเราต้องเคลียร์ item ครับผมเอาล่ะเรียบร้อยนะครับลื่นจัดเลยเมื่อกี้แบบ item มัน drop เยอะเอาล่ะสำหรับอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็น tnt ลูกธนูนั่นเองครับผมนี่สักประมาณหกอันแล้วกันไหนดูดิมันจะเป็นยังไงฮะระเบิดไปเลยนี่มันก็จะเป็นแบบผล tnt นะครับเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นไอ้ลูกธนูมันเลี้ยวได้ด้วยเหรอระเบิดมาแบบนี้นะครับฟรึบอ่าเนี่ยเอ้ยอันนี้มันตรงๆนะเมื่อกี้ผมเห็นมันเลี้ยวได้อะคือยังไงวะเอาใหม่เอาใหม่ขอลองหน่อยฮะระเบิดไปเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะมันมีเลี้ยวได้ด้วยแล้วก็เสียงสุดท้ายนะครับมันก็จะเป็นยี่สิบห้านะครับผมอันนี้สิบเหรออันนี้ห้าแล้วก็ห้าสิบนั่นเองครับเรียงให้มันถูกก่อนนะครับผมเอาล่ะเริ่มจากห้าแล้วกัน tnt คูณห้าเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนนะครับระเบิดไปเลยครับเรียบร้อยครับผมซึ่งสำหรับความแรงเนี่ยผมว่ามันอยู่ประมาณแบบ charge creeper ว่ะแล้วถ้าเป็นคูณสิบแล้วครับอ่าประมาณตรงนี้แล้วกันคูณสิบของเราเนี่ยครับผมมันจะแรงแค่ไหนระเบิดไปดิครับโหนี่ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยฮะแล้วก็อย่างต่อไปคูณยี่สิบห้านะครับอ่ายี่สิบห้าใช่ไหมตรงนี้แล้วกันสีชมพูเนี่ยครับผมจะแรงหรือเปล่าระเบิดไปดิครับโหนี่หลุมใหญ่กว่าเดิมเยอะจริงๆว่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายฮะนั่นคือห้าสิบนั่นเองครับผมวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันครับนี่สีน้ำเงินเลยนะห้าสิบเนี่ยจะใหญ่แค่ไหนนะครับเรามาดูกันระเบิดไปดิครับโอ้โหผู้ชมสะเทือนเลยคือแบบสุดยอดจัดอะแล้วก็ทีนี้เนี่ยห้าสิบก็คือใหญ่สุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาวางห้าสิบแบบเยอะๆเลยดีกว่าทำลายโลกใบนี้กันฮะไหนดูซิมันจะกลายเป็นยังไงครับผมเมื่อเราวางระเบิดคูณห้าสิบแบบเยอะๆเลยอะเกมจะดับหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่แบบวางเยอะๆไปก่อนนี่วนประมาณนี้ครับแล้วก็จุดไปเลยครับผมไหนดูดิมันจะเป็นยังไงระเบิดไปครับโอ้โหเจ้าวันนี้รู้สึกได้ถึงความแหลกนะครับระเบิดไปตัวเราแบบกระเด็นไปเรื่อยๆเลยอะเฮ้ยคุณผู้ชมกระเด็นออกมาแบบนี้เลยฮะคือแรงระเบิดมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอทำยังไงดีวะเนี่ยเหมือนจะค้างไปแล้วด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ Y ห้าร้อยนะครับไหนดูซิถ้าเราลงไปเนี่ยสภาพมันจะเป็นยังไงนะครับผมค่อยๆลงมาฮะเอาล่ะไอหลุมเมื่อกี้ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนแบบผมเด้งมาไกลเกินไปว่ะอ๋อนี่ไงตรงนี้ใช่หรือเปล่าวะดูจากสภาพแล้วเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเละหรือเปล่าเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมกลายเป็นแบบหลุมขนาดยักษ์เลยนะครับโอ้โหดูดิพุนไปหมดเลยอะ What the fuck โหโหดจริงอะไรจริงว่ะคุณผู้ชมอะลงมาดูข้างล่างนะครับนี่นี่ก็จะเป็นวิวแบบมุมต่ำเนี่ยครับผมซึ่งเป็นไงฮะระเบิดคูณห้าสิบเนี่ยถ้าเราระเบิดเยอะๆเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนแบบอุกกาบาตได้เลยนะครับผมยอดจริงอะไรจริงว่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นอันนี้ตามเนี่ยก็สามารถซื้อได้จาก Marketplace เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ